ถนนนั่นแหละ
ค่ะ ตอนนี้เรากำลังลง เมื่อกี้เราอยู่ข้างบนนะคะ ตอนนี้เราจะลงข้างล่าง ลงไปเรื่อยๆนะคะ ตามไปเรื่อยๆ คนงานเขาไปปัดสวนอยู่ค่ะ เราก็ตามลงไปเรื่อยๆไปดู ในต้นนี้เราแวะต้นนี้ก่อน แวะต้นนี้ก่อนนะคะ ต้นนี้ก็ยังไม่โตมากเท่าไหร่ แต่มันก็มีคะกันนะคะ มีทั้งรุ่นเล็ก รุ่นเล็ก รุ่นเล็ก แล้วก็รุ่นกลาง รุ่นโต รุ่นโตมากๆค่ะ อย่างนี้นะคะ จะคะกันนะคะ เยอะค่ะ เราต้องการส่งสำหรับแม่ค้าพ่อค้านะคะ ค่ะ มารับที่สวนเราได้เลยนะคะ ไม่ต้องไปเอาไกลถึงจันทบุรีนะคะ นี่สวนของเราก็มีค่ะที่บ้านน้ำทิพย์ค่ะ ค่ะ ดูต้นนี้อีกแวะต้นนี้อีกสิคะ ต้นนี้ก็เยอะเหมือนกันนะคะ ดกมากเลยค่ะ ว้าว เห็นแล้วค่ะ เราจะค่อยๆลงนะคะ เดี๋ยวเราจะ ตก นี่ สุดยอด ใหญ่กว่ามือแล้วค่ะ ตอนนี้ใหญ่กว่ามือแล้วค่ะ ลูกนี้ใหญ่กว่ามือ สวยมากนะคะ บอกเลยค่ะว่า เราจะเอาไว้ลูกสวยๆทั้งนั้นนะคะ ลูกไหนที่ไม่สวยเราคัดออกนะคะ นี่นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันอีกรอบอีกต้นค่ะ